ถ้าครึ่งปีไม่ถึง 60,000 ไม่ต้องยื่นใช่ไหมคะ ปีที่ผ่านมาไม่ยื่นเลยนะคะ ถ้าสรรพากรเรียกแน่นอนรายงานเงินสดรับจ่าย ซึ่งเป็นตัวแสดงรายการรับต้องไปคู่กับ statement ขายของออนไลน์ยื่นภกด94 กับ 90 ใช่ไหมคะ ฟอกเงินคือเป็นยังไงเหรอคะ ถ้าครึ่งปีไม่ถึง 60,000 ไม่ต้องยื่นใช่ไหมคะ ถ้าครึ่งปีและเป็นคนโสดไม่ถึง 60,000 หลายคนอาจจะสับสนว่า 60,000 คือกำไรหรือยอดขายคะครู 60,000 ของหนู หนูเป็นคนโสดใช่ไหมลูก และกำไรหรือยอดขายลูกที่ถามครูนะคะ ถ้าไม่ถึง 60,000 ถูกต้องนะคะ น้องพิมพ์ตอบมาแล้วนะคะว่ายอดขายแน่นอน ถ้าน้องพิมพ์ขายมือถือและเพิ่งเข้ามาใหม่ในวงการการค้าขาย มีรายได้จากการขายมือถือ ตั้งแต่มกราคมจนถึงเดือนมิถุนายน ไม่ต้องยื่นเสียภาษีถ้ารายได้ไม่ถึง 60,000 บาท กรกฎาจนถึงกันยาเนี้ยหนูไม่ต้องยื่น ลองเก็บรายได้ทั้งปีอีกรอบหนึ่งเผอิญมาขายดีช่วงปลายปีก็คือช่วงกรกฎาคมจนถึงธันวาคมนะคะเก็บใหม่ได้รายได้ทั้งปี 120,000 เกิน 120,000 นะ แน่นอนต้องยื่นเสียภาษี แต่ถ้าเกิดน้องพิมพ์บอกครูว่าครูคะทั้งปีหนูก็คาดว่าจะไม่ถึง 120,000ค่ะครู ถ้าไม่ถึงไม่ต้องยื่นเสียภาษีไม่ยื่นไม่ผิด แต่หนูต้องเก็บรายได้ เอาไปลงในรายงานเงินสดรับจ่ายให้เรียบร้อย ถ้าสรรพากรถามว่าอ้าวทำไมคุณพิมพ์ไม่ยื่นเสียภาษีคะ พิมพ์ต้องตอบเขาให้ได้ว่าที่ไม่ยื่นเพราะครูริชชี่บอกว่ามีรายได้ครึ่งปีไม่ถึง 60,000 บาทไม่ต้องยื่นนะคะสรรพากรถามว่าครูริชชี่เป็นใครครูริชชี่เป็นที่ปรึกษาภาษีสรรพากรบอกว่าโอเคเข้าใจขอดูรายงานเงินสดรับจ่ายที่น้องพิมพ์ลงหน่อยว่ายอดขายไม่ถึง 60,000 บาทจริงหรือเปล่าเราก็แสดงให้เขาดูว่าอ่ะจริงค่ะนะคะเอกสารชิ้นนี้ครูแจกใครอยากได้ก็มาขอครูได้เดี๋ยวครูส่งให้นะคะกลับกัน 60,000 บาทสรรพากรบอกว่าโอเคครึ่งปีไม่ตรวจแล้วแล้วรายได้ประจำปีแล้วทำไมไม่ยื่นอีกล่ะคะรายได้ประจำปีครูริชชี่ก็บอกว่าหนูเป็นคนโสดรายได้หนูไม่ถึง 120,000 หนูไม่ต้องยื่นค่ะสรรพากรบอกว่าอ่ะนั้นขอดูรายงานการลงบันทึกรายรับและรายจ่ายประจำวันหน่อยเราก็ยื่นตัวรายงานเงินสดรับจ่ายให้เขาประเด็นคือเป็นแบบนี้เลยคนโสดปีก่อนนะคะแต่ปีนี้เกินแล้วค่ะถามไว้กลัวโดนย้อนหลังนะคะถ้าปี 64 การยื่นเสียภาษีมันเพิ่งหมดเขตไปเมื่อเมษา ถ้าปี 64อ่ะโอเคมันไม่ถึงก็ไม่ต้องยื่นแต่ปีนี้ยอดขายดีใช่ไหมยอดขายดีเตรียมตัวยื่นเสียภาษีเลยลูกเพราะขนาด 7 ปีลูกศิษย์ครูยังโดนเลยถ้าเราบอกว่าเฮ้ยปีหน้าก็ไม่มาปีนู้นก็ไม่มาปีนั้นก็รอดแต่ 7 ปีแล้วลูกศิษย์ครูยังไม่รอดเลยยื่นไปก่อนจะผิดจะถูกเราได้ยื่นฟังดีๆนะ ถ้าเรายื่นผิดหรือเรายื่นแล้วมีพิรุธสรรพากรเรียกปรับความเข้าใจกับเราเลย จดหมายมาด่วนเลยเป็น EMS ฉบับด่วนเลยครูบอกตรงๆเพราะลูกศิษย์ครูก็ได้มาแล้วหนึ่งท่านเหมือนกันนะคะ ยื่นไปเมื่อก่อน 8 เมษายน สรรพากรออกจดหมายมาเลยเรียกตัวเข้าพบให้ไปแก้ไขแบบให้ถูกต้อง นะคะ ก็เสียเพิ่มไป 400 แค่นั้นเองสำหรับยื่นแล้วถ้าเกิดเขาสงสัยอะไรยังไงเขาจะเรียกคุยนะคะ ว่าเอ๊ะทำอะไรผิดหรือเปล่า รู้สึกว่ามันแปลกๆนะ นะคะ แสดงว่าสรรพากรก็มีฐานข้อมูลเราพอสมควร พอยื่นไปปุ๊บขอเรียกทำความเข้าใจ เดี๋ยวจะช่วยแก้ไขแบบให้สรรพากรพูดแบบนี้ ลูกศิษย์ครูท่านนี้บอกว่าโอเค ครูเขาให้ผมจ่ายแค่400 บาทเองผมโอเคมาก นะคะ ก็เลยบอกว่าเป็นคนโสดยื่นเลย ยื่นผิดเดี๋ยวเขาบอกเราเองนะคะ ประเด็น 300,000 ลูกศิษย์ครูอีกท่านหนึ่งอ่ะไม่ได้ยื่นเสียภาษีเลยไงสรรพากรเลยไม่สามารถช่วยให้จ่ายแค่400 บาทได้ เพราะภาษีจริงๆอ่ะอยู่ที่ 300,000 หาร 7 ปีแล้วกันเพราะว่าโดนตั้งแต่ปี 58 แล้วไม่ได้ยื่นนะคะก็ 300,000 หาร 7 อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตกแล้วภาษีอยู่ที่ประมาณสัก 42,000 ถ้าต่อปีเรายื่นแล้วเนี่ย นะคะเราอาจจะพอหมุนเงินทันนะคะ ถ้าเรายื่นผิดยังไงสรรพากรเรียกเลยนะคะ การยื่นผิดส่วนมากนะคะ ยื่นรายได้ไม่ครบ ลูกค้าของเขาเป็นกลุ่มบริษัท ฟังดีๆนะคะ ลูกค้าเป็นกลุ่มบริษัท ยื่นรายได้ไม่ครบ แน่นอนโดนตรวจสอบ และใครที่ยื่นรายได้ไม่ครบและขอคืนภาษี ลูกศิษย์ครูขอคืนภาษีด้วยหมวดค่าจ้าง ยื่นรายได้ไม่ครบนะคะสรรพากรเรียกเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราตรวจเธอเจอนะว่าเธอมีรายได้มากกว่านี้ เดี๋ยวแก้ไขแบบให้แต่ขอเงินคืนได้ไหม400 บาททำไมสรรพากรถึงพูดคำนี้หรือเปล่าเพราะว่าสรรพากรอ่ะโอนเงินคืนมาให้ลูกศิษย์ครูแล้วในพร้อมเพย์500 กว่าบาท แต่สรรพากรเช็คบิลทันเลยขอเงินคืนเลย400นะคะ ก็มาจากการที่ยื่นรายได้ไม่ครบสรรพากรตรวจเจอในความมีพิรุธฉะนั้นต้องระวังสำหรับการยื่นรายได้ไม่ครบและขอคืนภาษี อันนี้จะเป็นน้องที่ได้รับการหักภาษีในที่จ่ายจากงานบริการขายสินค้าโอกาสที่จะขอคืนภาษียากอยู่แล้วนะคะ ก็จะโดนตรวจสอบน้อยลงนะคะ เพราะสรรพากรยังเจาะลูกค้าของน้องพิมพ์ไม่ได้ แต่เคสของลูกศิษย์ครูก็จะมีเคสแบบ hardcore มาเลยก็คือว่าเจาะลูกค้าได้ แล้วก็ recheck ย้อนกลับไปว่าลูกศิษย์ครูท่านนี้ยื่นภาษีครบไหม อยู่ๆจะมาขอคืนภาษีชั้น500 บาท ให้ไปก่อนแล้วล่อเธอมาที่หลัง นะคะลูกศิษย์ครูบอกว่าครูเขาโอนเงินมาให้ผมแล้วครับ500 บาท ก็ให้ไปก่อนแล้วล่อมาทีหลังนะคะ ก็คือแก้ไขแบบทันภายในเนี่ยเดือน2เดือนนี้เองนะคะ ฉะนั้นก็โอเคอันเนี้ย จบไปเลยเพราะว่าเคลียร์แล้ว400 บาทพอมีปัญญาจ่ายนะคะแต่ว่าภาษีจริงๆของเขาก็คือ 4,500 นะคะก็คือว่ายื่นเพิ่มเติมในหมวดรายได้เทาครูพูดเลยนะคะรายได้เทาครูก็จับลูกศิษย์ยื่นเสียภาษีเหรอใช่ถ้ามาปรึกษาครูทุกคนจะไม่รอดพ้นในการจับยื่นเสียภาษี เพราะว่าถ้าไม่จับยื่นเสียภาษีวันนี้ถ้าอีก7หรือ8ปีข้างหน้ามาแบบวันนี้ครูก็ไม่อยากเสียประวัติเหมือนกันในการเป็นครูเนาะว่าเฮ้ยเป็นครูแล้วไม่ให้ลูกศิษย์ยื่นเสียภาษีสักคนหนึ่งนะคะยื่นไปก่อน อาชีพเทาถ้าเกิดสรรพากรบอกว่าอาชีพเทาไม่ต้องยื่นแล้วมั้งใครจะไปกล้าไม่ยื่นเพราะว่า 7-8 ปีมีจดหมายล่อนมาเลยลูกศิษย์ที่กลัวแล้วยื่นเสียภาษีอาชีพเทาก็มาจากเงินในนี้มันเกิน400เกิน2ล้านบาทเงินแบงค์เนี้ยเกิน 3,000 ครั้งนะคะแบงค์นี้ไม่เกินนะคะแบงค์นี้ก็หมุนไปหมุนมาแบงค์นี้ก็เปิดรองรับเยอะแยะครูเชื่อว่าน้องๆหลายคนที่มีอาชีพ กึ่งขาวเยอะแยะนะคะแล้วอยากยื่นเสียภาษีนะคะเพราะกลัวโดนเรื่องของคดีเรื่องของการฟอกเงินนะคะยื่นไปก่อนแล้วสบายใจได้ส่งภาษีให้กับภาครัฐครูเชื่อว่าหลายคนสบายใจถึงแม้สรรพากรบอกว่าไม่ต้องยื่นล็อกแต่อยากยื่นหรอไม่คืนนะเพราะว่าลูกศิษย์ครูก็ยื่นด้วยหมวดรายได้เทาไปเหมือนกันนะคะจ่ายภาษี 4,500 ยื่นเพิ่มเติมแต่จริงๆแล้วยื่นเงินเดือนไปแล้วได้รับคืนมา500 บาทจ่ายภาษีจากอาชีพเทาไป 4,500 สรรพากรบอกเลยว่าไม่จริงๆแล้วไม่ต้องยื่นล็อกแต่จะขอคืนภาษีไม่ให้แล้วนะ <laughs> ลูกศิษย์ครูบอกเออนั่นก็ครูครับตามนั้นเลยผมโอเค ผมผ่อนจ่ายโอเคนะคะก็เลยบอกเตือนไว้ว่าสำหรับใครที่แหมฟังครูอยู่ว่าครูขาวแล้วเทาแล้วมันก็ดูน่ากลัวเนาะ หลายคนกลัว ครูยังกลัวเลยเพราะว่าเอาอยู่ๆแจ็คพอตมาโดนลูกศิษย์ครูคนที่ยื่นอาบัตเจ็บนิดเดียว นะคะเดินทางไปหาสรรพากรเสียค่าน้ำมันก็จ่ายเพิ่มไป400ส่วนคนที่ไม่ได้ยื่นน่ะบาดเจ็บ 300,000 น้องท่านนี้มีอาชีพขับรถแล้วลูกค้าเป็นกลุ่มบริษัท หักภาษีณที่จ่ายลูกศิษย์ครู 1% ลูกศิษย์ที่อยู่ในคอร์สมีอาชีพขับรถอยู่3ท่านนะคะคนแรกก็มีปัญหาเหมือนกันที่บอกว่ามีปัญหาจากการที่ภาษีขอคืนสรรพากรเช็คย้อนหลังว่าจริงๆแล้วอ่ะแค่คืนแค่100 บาทอีก400ขอคืน อันนี้แก้ไขแบบทันเพราะว่าเขายื่นเสียภาษีคนที่2ขอคืนภาษีเหมือนกันครูก็พาเขายื่นแบบภาษีทันเหมือนกัน สรรพากรยึกยักไม่ให้คืนขอเอกสารนู่นนั่นนี่เยอะเลย ลูกศิษย์ครูบอกว่าครู ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ปีนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาขอคืนแล้ววุ่นวายไม่เอาคืนก็ได้ 9,000 บาทถ้าเอาคืนเนี่ยได้ตั้ง 9,000 บาทแต่ว่าขอเอกสารเยอะ นะคะลูกศิษย์ก็เลยไม่อยากเสียเวลาอันนี้ก็ยังขับรถอยู่นะคนที่3เนี่ยหนักเลยก็คือเข้าใจผิดคิดว่ามีคนยื่นภาษีให้สามีแต่เมื่อก่อนบอกว่ายื่นที่ไหนแล้วไม่เห็นมียื่นแบบเข้ามาเลยตั้งแต่ปี58นะคะเนี่ยแหละต้องพึงระวังนะเพราะว่าถ้าตกอยู่ในกรณีที่3เนี่ย ไม่เคยยื่นเลยแล้วโดนสรรพากรเรียกอ่ะจะโดนหนัก โทษจะหนักนะคะถึงแม้เขาอยากจะช่วยแต่ช่วยลำบาก ส่วนสองคนนี้รอดแล้วนะคะเพราะว่าอีกคนนึงอ่ะต้องจ่ายเพิ่มอีกแค่400 บาทอีกคนนึงไม่ขอคืนภาษีเลยปล่อยไปเลยให้ต้องให้เขานะคะปีที่ผ่านมาไม่ยื่นเลยนะคะถ้าสรรพากรเรียกอ่ะแน่นอนรายงานเงินสดรับจ่ายซึ่งเป็นตัวแสดงรายการรับต้องไปคู่กับ statement ในจดหมายจะระบุเลยว่าเป็นร้านค้าหรือเข้าโครงการภาครัฐต่างๆโดยที่ลูกค้าเป็นคนธรรมดาซื้อมาก็ใส่เลยสมมติว่าใครขายหมวกครูซื้อหมวกมาครูก็ใส่ครูไม่ได้ขายต่อสรรพากรน่ะอยากจะเห็นการลงรายรับของเราว่าเรารับเงินจากลูกค้าช่องทางไหนบ้างช่องทางหน้าร้านมีไหม ช่องทางการที่ลูกค้าโอนเงินผ่านแอปมือถือมีไหม และได้จดบันทึกยังไงเขาก็อยากเห็นว่าเราจดบันทึกรับยังไง เดี๋ยวขอดู statement ร่วมด้วยนะแสดงว่าก็ต้องเตรียมไปตามที่จดหมายสรรพากรแจ้งแต่หลักแล้วสรรพากรจะขอดู statement แน่นอนนะคะรายงานเงินสดรับจ่ายเอกสารสำเนาบิลเงินสดมีออกให้ลูกค้าบ้างไหม สำเนาใบเสร็จรับเงินมีให้ลูกค้าบ้างหรือเปล่าเอกสารต้นทุนการซื้อของเข้าร้านมีไหมอะไรพวกนี้สรรพากรจะระบุไว้ในจดหมายถ้าโดนเรียกถ้าหนูมีแค่ statement วันนี้เรามีแค่ statement ปีนี้ใครอยากจะเริ่มใหม่ครูจะแอบให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับต้องเห็นตัวอย่างทุกคนถึงจะว่าอ๋อครูเข้าใจแล้วนะคะตัวนี้อันนี้คือคอร์สพิชิตภาษีปี65ของครูนะคะครูขึ้นข้อ1เลย statement เป็นสิ่งสำคัญมากที่สรรพากรตรวจ นะคะฉะนั้นใครที่มีรายรับ อยู่ใน statement เพราะว่าไม่ค่อยได้จดบันทึกไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรจะต้องจดอะไรยังไงลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังว่าลูกน้อง short note ในเนี้ยในเล่มแบบเนี้ย นะคะแล้วก็มีลูกค้าโอนตังมาให้ด้วยใน statement เขาจะเริ่มต้นอะไรจากตรงไหน เริ่มต้นจากตรงนี้เลย short note ดูซิว่า ดึงมาลงรายงานเงินสดรับจ่ายประจำวันได้ไหมแล้วดู statement ประกอบร่วมด้วยน้องท่านใดที่อยากที่จะเริ่มต้นเพราะไม่เคยจดบันทึกไว้เลยและลูกค้าโอนตังมาแน่นอนเริ่มต้นที่ statement ถูกไหมต้องไปปริ้นแบบเจาะ detail แล้วก็มาดูแต่ละบรรทัดว่า บรรทัดนี้ใช่ลูกค้าเราไหม ตัวเราไหมถ้าเป็นตัวเราตัดทิ้งเลยญาติพี่น้องตัดทิ้งไม่เกี่ยวกับเรายกเว้นญาติพี่น้องมาซื้อของกับเราเอาเข้ามาแสดงว่าตัว statement ต้องเป็นแบบเจาะ detail กับทางธนาคารให้ได้ นะคะต้องขอธนาคารว่าช่วยโชว์ detail รายละเอียดให้หน่อยว่าข้างหลังใครโอนตังมาให้เราขอแบบนั้นนะยิ่งปี65เนี้ยทยอยขอไว้ได้เลยสำหรับรายได้มกราคมจนถึงเดือนปัจจุบันอาจจะขอเป็นเดือนๆกดผ่านแอปไว้ก็ได้ยิ่งกดผ่านแอปมาดูง่ายเลยว่ารายละเอียดใครโอนตังมาให้เราชื่อแซ่อะไรนะคะใครที่เป็นแบบลูกศิษย์ครูนะคะก็ทำเลยวันนี้ทำเลยนะคะกดขอ statement ดูเลย step แรกเป็นสิ่งที่สรรพากรขอเราเจาะจาก statement เลยว่า ลูกค้าฉันโอนตังมาให้ฉันทุกวันเลย นะคะ แล้วเราก็หยิบตัวนี้เอามาลงในรายการเงินสดรับจ่าย นะคะ ลงรายรับทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ แล้วเราถึงจะรู้ว่าอ๋อรายรับเราเท่านี้ หรือน้องบางคน statement ไม่คล่อง แต่ว่าจดโน้ตไว้ทุกอย่างทุกตัวอักษรเลยว่าวันนี้รับเงินเจ้านี้เจ้านี้มาเท่าไหร่ วันนี้ครูริชชี่มาสั่งซื้อของจากฉันเท่าไหร่อ่ะ ก็เอาตัวนี้แหละมาลงในรายงานเงินสดรับจ่ายให้มันเรียบร้อย นะคะ เวลาสรรพากรขอดูอ่ะก็ยื่นให้เขา สำหรับน้องที่มีอาชีพค้าขาย ขายของออนไลน์ ยื่นภงด94 กับ 90 ใช่ไหมคะ ใช่ลูกนะคะ เดี๋ยวภงด94สำหรับรายได้ปี 65 จะเปิดให้ยื่นเสียภาษีกันอีกรอบหนึ่งจดไว้นะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก็คือวันที่ 1 กรกฎาคม ระบบสรรพากรจะเปิด ให้ยื่นทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ถึงกันยายน ฉะนั้นยังมีเวลาในการเก็บรายได้ทัน ถ้าใครอยากจะเก็บจากที่ลูกน้อง short note ไว้ หรือตัวเรานี่แหละไม่มีลูกน้อง short note ของเราเอง หรือจะเก็บจาก statement อ่ะก็ไปเก็บมา ใครไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนอ่ะนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาครูนะคะ ในคอร์ส coaching VIP ส่วนตัวได้นะคะ ใครที่ต้องการคุยกับครูนะคะแล้วแคปหน้าจอมาครูจะให้เลือกผ่อน 0% ได้สำหรับน้องๆที่เพิ่งไปจ่ายค่าเทอมลูกมาค่ะครูนะคะ ขอผ่อนได้ไหมใครที่สนใจปรึกษาครู อยากรู้ว่าครูจะช่วยหนูยื่นเสียภาษีให้มันถูกลงได้ไหมครูมีเกณฑ์ไหมขอคุยก่อน ที่จะจ่ายตังค์ได้ไหม เพราะว่าอยากรู้ว่าครูจะช่วยยังไง คือว่ามันก็ต้องเก็บรายได้มา เพราะว่าถ้าไม่เก็บรายได้มาแล้วครูจะ คำนวณเสียภาษีให้ได้ยังไง ถูกต้องไหมและเธอจะรู้ได้ไงว่า เธออยากจะจ่ายภาษีประมาณเท่าไหร่ สมมติว่าครูจะจ่ายภาษีประมาณสัก1,000นั้นก็ต้องย้อนกลับไปว่า เอ๊ะ แล้วรายได้เธอเท่าไหร่ และการตรวจสอบสรรพากรนั้นเขาจะเจาะเธอได้แบบไหนบ้าง ก็ต้องดูว่าเฮ้ยทิศทางลมมาทิศไหน ลมมาทิศเหนือ นะคะ ฝนมาทิศเหนือ ฝนสาดมาแล้วทิศเหนือ เราไปปิดหน้าต่างทิศใต้ได้หรือเปล่า ฉะนั้นครูเชื่อว่าหลายคนน่ะโอเคนั่งดูหลายช่องแล้วก็อาจจะดูติดตามครูมานานแล้วนะคะ หรือว่าดู พี่ๆนะคะท่านอื่นนะคะ หรือว่าน้องๆท่านอื่นที่มีการแนะสอนในเรื่องของภาษีอยู่แล้ว แต่ครูเชื่อว่าหลายคนต้องการคำว่าสรุปเทคนิค การประหยัดภาษี นะคะ เพราะว่าบางทีก็มันไม่ค่อยมีใครสรุปให้ เราอาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษีเยอะแยะ แต่ว่ามันไม่มีใครที่เจาะแก้ไขปัญหาให้หนูเป็นรายคนนะประเด็นคือแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นครูจะถามกลับไปว่า แล้วมันจะต้องถามกันว่าแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วลูกค้าเธอส่วนมากเป็นใคร มีเกณฑ์ในการโดนเจาะไหม เพราะเนี่ยลูกศิษย์ครูที่มาทั้งหมดน่ะโดนเจาะจากสรรพากรได้หมดเลย เนื่องจากลูกค้าเป็นกลุ่มบริษัท แสดงว่าคนที่มาปรึกษาครูนั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ก็รายได้เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าลูกค้าเป็นกลุ่มภาคประชาชนทั่วไป ครูก็สามารถแนะนำไอเดียและเทคนิค การประหยัดภาษีที่ถูกต้องและถูกใจสรรพากร นะคะ เอาแบบว่าไม่ผิดกฎหมายในการให้คำปรึกษาสำหรับน้องๆที่อยากยื่นเสียภาษี เพื่อจะได้รู้ว่าถ้าวันใดขัดครูริชี่แล้วแต่หนูยังยื่นเสียภาษีเป็นน้องๆอาจจะเอาความรู้ครูเนี่ย ไปหาสำนักงานบัญชีอะ ฉันพอรู้แล้วเป็น step นี้แต่ฉันไม่มีเวลาอะเอาไปทำให้หน่อย แต่ก็ต้องรู้ว่าสำนักงานบัญชีต้องการอะไรจากเรา สิ่งที่ครูให้ทำอะทำแทนสำนักงานบัญชี และครูบอกว่าครูไม่มีเวลา ถ้าไม่มีเวลาต้องจ้างสำนักงานบัญชี แล้วต้องให้เขาพาเรายื่นเสียภาษีให้ได้ เราก็พอรู้แล้วแหละบอกมาแล้วกันว่าจะให้เราจ่ายภาษีเท่าไหร่แล้วเอาเงินไปช่วยจ่ายภาษีให้หน่อย แต่แน่นอนค่าบริการต้องให้เขา ปิดงบก็คือทำบัญชีรายเดือน ตกลงราคากันให้ชัดเจนตามใบเสนอราคาเนอะว่าเราต้องการอะไรกับสำนักงานบัญชีที่ให้ช่วยเราบ้าง ทุกอย่างต้องการทุกอย่างเลย เราก็ต้องดูซิว่าเราสู้ไหวไหมกับคำว่าเราจ้างสำนักงานบัญชี สู้ไม่ไหว วันนี้คนที่เป็นรายได้บุคคลธรรมดาที่ยังไม่จดแวตสามารถยื่นเสียภาษีเองได้ และลงรายงานเงินสดรับจ่ายเองได้ครูเตือนไว้เลยนะ ประชาชนที่เป็นบุคคลธรรมดา นะสามารถยื่นเสียภาษีเองได้ และลงรายงานเงินสดรับจ่ายเองได้ สรรพากรไม่ต้องการผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการจบบัญชีหรอก เขาต้องการแค่เงินภาษีจากเราก็พอแล้วลูกศิษย์ครูหลายท่านที่อยู่ในคอร์สพิชิตภาษีนะคะ ไม่มีใครจบสายบัญชีและภาษีเลย อาจจะมีความรู้ภาษีจากช่องทางอื่นๆมา ที่เลือกครูนั้นก็คือครูตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาให้หลายคน ฟอกเงินคือเป็นยังไงเหรอคะ ยกตัวอย่าง ครูเป็นเซเลบอยู่ตอนนี้ Celeb Tax Expert นะคะ แล้วทีเนี้ยครูยังเป็นคนโสด แล้วอยู่ๆอ่ะนะคะครูมีแฟนที่เป็นไฮโซโอนเงินมาให้ครู 22 ล้านเสน่หา ยังไม่แต่งงานกันนะ มีคนมาจีบครูและโอนเงินมาให้ครู 22 ล้าน แต่ผู้ชายโดนเรื่องของคดีฟอกเงิน ถามว่าเรารับไหมเงินรับค่ะ เพราะครูเชื่อว่าครูมีเสน่ห์พอ แต่ครูไม่เคยถามว่าแล้วเอาเงินมาจากไหนอ่ะจะไปถามเขาทำไมอ่ะเหมือนเราไปเสือกเรื่องของเขาใช่ไหมคะอ่ะก็รับหมดนะคะ แต่ว่าผู้ชายโดนคดีฟอกเงินแล้วจุดประสงค์โอนเงินมาให้เราอ่ะฝากเงินเราไว้ เดี๋ยวเราจะแต่งงานกันเรามีโครงการร่วมกันเดี๋ยวพี่จะโอนเงินไปฝากไว้ให้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพากันไปซื้อบ้าน โดยที่เราไม่รู้ว่าการที่ฟอกเงินมันก็ฟอกกันมาหลาย ๆ ทางเนาะนะฉะนั้นต้องระวังว่าใครที่มีเสน่ห์คนโอนตังมาให้เราก้อนเยอะๆนะคะ เราอาจจะสืบดูประวัติเขานิดนึงว่าเขาทำอะไร หรือแม้กระทั่งเล่นเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าเราจะเป็นคนกลางคนเล่นเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องระวังว่ามันผิดกฎหมายไหมในสิ่งที่เราเล่นนะคะ ทีนี้เราได้เงินมาเยอะ เราก็เอาเงินนั้นมาเปิดร้านขายของ แต่เงินหลังบ้านมาจากอีกแหล่งหนึ่งทุนเรามาอีกแหล่งหนึ่งแล้วเรามาเปิดร้านขายของ ซึ่งแหล่งเงินทุนเราอ่ะเป็นแหล่งผิดกฎหมาย ถ้าเราโดนตรวจสอบขึ้นมานะเราอาจจะไม่ได้โดนแค่เรื่องของกรมสรรพากร เพราะกรมสรรพากรเรายื่นเสียภาษีถูกต้องไหมเราอาจจะโดนจับในเรื่องของคดีสิ่งเสพติดเนาะนะคะอาจฉะนั้นก็ต้องระวังเงินมาจากแหล่งไหน แหล่งอาชีพสุจริตอาชีพขาวลูกยื่นไปเลย แล้วถ้าเกิดมาแหล่งอาชีพเทาแค่เล่นปกติแล้วคะครูแค่เล่นแบบออนไลน์น่ะเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยแค่วิ่งเข้ามา10 ล้านนะคะครูเอายังไง50 ล้าน อยากจ่ายภาษีไหมสรรพากรรับนะแต่สรรพากรบอกว่าไม่ต้องจ่ายก็ได้มั้งไอ้เรื่องแบบเนี้ยแต่ถ้าอยากจ่ายครูให้ยื่นเลย จบรายได้อื่นๆบอกไว้เลยนะคะใครที่มาเป็นลูกศิษย์ครูนะคะจะรู้ว่าครูรับอาชีพเทาได้หรอครูต้องให้ความรู้กับทุกๆคนนะคะที่ประสงค์ที่อยากจะยื่นเสียภาษีเพราะตีความเป็นรายได้ได้หมดเลยไม่ว่าจะมีอาชีพขาวหรือเทา ครูไม่เคยปฏิเสธลูกศิษย์คนไหนนะคะเพราะว่าหนึ่งเขามาด้วยความที่ร้อนใจครูเอายังไงดีสรรพากรบอกว่าไม่รับยื่นแต่ผมอยากยื่นเอายังไงดีครูก็ให้ยื่นนะบอกยื่นไปเลยเพราะว่าวันข้างหน้าไม่รู้จะมาตรวจอะไรเรามากมายหรือเปล่าเรื่องของ การที่เรามีอาชีพเทาหรืออาชีพขาวหรือว่าอะไรต่างๆ ถ้าหยุดได้ก็แนะนำให้หยุด และเริ่มต้นอาชีพขาวเลยแต่ถ้าเกิดว่าครูครับ ปัจจุบันนี้ไม่พอกินครับครู ก็แล้วแต่ทางเลือกของลูกศิษย์แต่ละคนแต่ว่าแนะนำสิ่งที่ถูกต้องให้ก็คือว่ายื่นเสียภาษีวันนี้ใครสนใจปรึกษาครูนะคะไม่ว่าจะช่องทางไหนแล้วแต่นะคะก็อันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวครู NOKRUS นะคะแอดไปได้เลยนะคะสำหรับน้องๆท่านใดที่อยากจะถามครูริชชี่เบื้องต้นนะคะหรืออยากจะขอฟังเสียงครูก่อนที่จ่ายเงินค่าคอร์สให้ครู ครูช่วยบอกเสียงมาหน่อยว่านี่คือเสียงครูจริงๆก่อนที่หนูจะโอนตังมีนะลูกศิษย์มีนะครูช่วยบอกหน่อยว่านี่คือครูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การโอนตัง ก็เป็นสิ่งที่มันต้อง secret นิดนึงเนาะเพราะว่าเอ๊ะใช่ครูริชชี่จริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะหรือว่าทาง Messenger นะคะก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดจะโอนตังให้ครูริชชี่นะคะแน่นอน โอนเฉพาะในนามที่ชื่อรัศมีนามสกุลแสงครุฑเท่านั้นเพราะว่าติดต่อครูจากช่องทางไลน์ส่วนตัวหรือว่า Messenger ครูจะให้เลขที่บัญชีไปอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะเชิญนะคะแล้วครูจะให้เบอร์โทรศัพท์ทันที นะคะแล้วก็หรือน้องๆต้องให้เบอร์โทรศัพท์ครูครูถึงจะโทรหาลูกศิษย์ทุกคนได้ไม่ว่าน้องๆจะอยู่ไกลปรึกษาครูได้ทางโทรศัพท์ครูอยู่ที่กรุงเทพใครอยากคุยกับครูที่กรุงเทพมาเลยค่ะอยากจะถามหรืออยากจะได้เอกสารรายงานเงินสดรับจ่ายครูยังแจกไหมแจก น้องท่านใดอยากจะได้รายงานเงินสดรับจ่ายเพื่อเอาไปลงรายรับ ประจำวัน นะคะเดี๋ยวครูจัดส่งให้นะคะทาง LINE แอด นะคะหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาก็เข้าสู่ระบบ Messenger หรือตามครูไปที่ Facebook ส่วนตัวรัศมีและพัฒดาคติมาหรือครูริชชี่ Tax Expert ได้หมดเลยทุกช่องทางนะคะหรือว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ inbox ข้อความแล้วแต่นะคะถ้าเกิดใครประสงค์ที่อยากจะให้ครูช่วยเหลือ มีความรู้ให้ เอาไปต่อยอดจะได้ไม่โดนเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม นะคะ และเป็นความรู้ที่แก้ไขให้เป็นหลายคน ครูเชื่อว่าหลายคนรอคำว่าแก้ไขและช่วยหนูหน่อย ช่วยผมหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังจัดเป็น coaching ส่วนตัว VIP นะคะวันนี้ครูริชชี่ไปแล้วนะจ๊ะ